สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านพบกับผมโอมนะฮะวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกันต่อนะครับผม ก็ ผมมีอะไรจะบอกนะ ผมเพิ่งเห็นว่าผมมีเหล็กตั้ง 26 ก้อนละ ในคลิปก่อนๆก็ไปดูได้นะผมมีจริงๆ 26 ก้อน ซึ่ง ชุดเราอะชุดก่อนเราอะมันจะใช้ประมาณ 24ผมจำได้ไม่เชื่อลองดูนะ 24 นะผมเก็บอีก 2 ก้อนไว้ในกล่องโอเคผมมี 24 ผมจะลองคราฟชุดเกราะซึ่งมันคราฟได้ตั้งนานแล้วนะชุดเกราะ อ๋อสูตรอัพ สูตรอัพแค่ตัวเดียวเนี่ยนะอัพเลยโอเคโอเคกางเกง แล้วก็หมวก แล้วก็ รองเท้าเห็นไหมหมดพอดีเหล็ก เป็นไงใส่ สุดยอดทุกคนเรามีชุดเกราะเหล็กใส่กันแล้ว <laughs> จริงๆมันใส่ได้ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะแต่คือแบบไม่รู้เพราะอะไรเหล็กเหลือก็ คราฟเลยคราฟโล่ไหม คราฟโล่ดีกว่า อ่ะฮะไม้ไม่มีแล้วครับผมนี่ไงไม้โตพอดีเลย ตัดไม้อึ๊บ ตัดไม้อึ๊บ ถ้าไม่มี Data Pack นี้ลำบากแย่เลย ก็ไปหาโหลดเอาได้นะทุกคนไปหาลงกันเนาะนะ ใครจะลงก็ลงใครไม่ลงก็เรื่องของคุณนะไม่ต้องมาว่ากันสไตล์การเล่นเราไม่เหมือนกันเนาะ ผมจะลงแล้วกันเพื่อที่มันจะได้ตัดไม้ได้ง่ายขึ้นนะฮะ
Okay.
วันนี้ไม้ใหม่ใน 1.20 ที่เพิ่งออกมาก็คือ เชอร์รี่ปะซากุระนั่นแหละ ซึ่งอันนั้นไม่รู้สึกว่าน่าจะยังตัดไม่ได้นะ Data Pack อันนี้นะ โล่ครับไงแบบนี้ปะแบบนี้ เรามีโล่ใช้กันแล้วทุกคนสุดยอด นี่ไงตึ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 งโอเคเท่มาก เก็บไม้ เก็บไม้ โอเคขวานลงเหมืองไม่ต้องเอาไปก็ได้มั้งเอาไปดีกว่าเอาไปขวานนี่จริงๆมันตีแรงมากเลยนะ เอาขวานที่มันดีๆเอานี่ไงมี2อัน มันสามารถคราฟลงกันได้นะทุกคนนี่มันก็จะเพิ่ม durability ขึ้นมาเป็นไงอย่างเทพ
Okay.
ก็ที่ขุดเอาที่ขุดเหล็กลงไปด้วยเผื่อได้ใช้อันนี้ก็เนี่ยเอามาซ่อมมา รวมกันขึ้นมานิดนึงก็ยังดี เหล็กเหลืออยู่ก้อนเดียวทำอะไรไม่ได้แล้ว เราครับ สิ่งที่เรียกว่า อะไรดีที่ขุดไหมเอาไปสำรอง โอเค อาหารก็เนี่ยผมรวบรวมอาหารเท่าที่มีอ่ะ อันนี้มันเหมือน <laughs> คือมันเหมือนเนื้ออะไรบางอย่างมันน่ากินมากเลยทุกคนอันเนี้ย มันคือ copper นะโอเคไปเราไปลงเหมืองกันผมขอเรียงของในตัวแป๊บนึงโอเค ประมาณนี้ เอาแอปเปิลมากินกันเอาของที่มันถูกๆกินไปก่อนนะ ผมจะลงไปที่เดิม ผมจะลงไปแก้แค้นจุดเดิมแก้แค้นอะไรไม่รู้แหละ ที่เราที่แล้วเราไม่ได้ลงนะเรามีชุดเกราะแล้วเราไม่ต้องห่วง จริงๆมีชุดเกราะก็ห่วงแหละ <laughs> มันก็ทำให้เราคิดได้เหมือนกันนะ โอเค ผมเล่นรู้สึกจะเป็นโหมด hard ด้วยนะ ที่มันตีเราแรงอะเพราะว่าโหมด hard อะมันจะมีโอกาส drop ของมากกว่า ผมเล่นโหมด hard มาตั้งนานแล้วนะแบบไม่ว่าจะ map ไหนๆผมเล่นกับเพื่อนเล่นกับคนเดียวหรืออะไรก็แล้วแต่ <laughs> เล่นกับคนเดียว เออนั่นแหละ คือผมจะตั้งเป็นโหมด hard เพื่อที่แบบว่า ยังไงอะโหมด hard อะการ drop ของมันจะดีกว่าทุกคนนะ เอ๊ะ ตัวนี้มีรูตั้งนานแล้วเหรอ เอ้ามีเหล็กด้วย เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอะตอนเราออกมาตรงนี้ทำไมเราไม่เห็นรูตรงนั้นวะ เออแปลก มีเหล็กด้วย อือมีซอมบี้ด้วยสวัสดีฮะ โว้เฮ้ย deepslate นี่ มืดมากเลย ไปยืนเลยคนเดียวโอ้ยแมงมุม แมงมุมเขาจะขึ้นมาหาเราไหมอ่ะช่างมันขุดเหล็กไปก่อน เฮ้ยทำไมผมเพิ่งเห็นรูตรงนี้วะ <laughs> ไม่ได้มองมาข้างหน้าไงมองแต่ซ้ายขวาตอนเราออกรูตรงนั้นมาเนาะ เออไม่มีเหล็กขุดเหล็กไป เมื่อกี้เหมือนมีเหล็กข้างบนตรงนี้ด้วยขุดดูก่อนเดี๋ยวลืม ขุดไปขุดไปขออนุญาตขุดเหล็กแป๊บหนึ่งแล้วมีซอมบี้เราอย่าไปยุ่งกับเขาเพราะเขาเดินมาหาเราไม่ได้แน่ๆดูจากท่าแล้วถ่านตรงนี้รู้สึกขุดลำบากไหมเอาไม่ลำบากก็ขอขุดหน่อย อือฮึอือฮึขุดถ่าน ถ่านตรงนี้ด้วย อ่าฮะ มันจะมีตรงไหนอีกที่หนึ่งตรงนี้ อือฮึตรงนี้เป็น deepslate ใช่ไหมเอ่ย เป็นหินที่แข็งมากๆสวัสดีเจ้าซอมบี้ ผมจะไม่ตีตัวนี้แล้วกัน เพราะว่าซอมบี้อ่ะมันเป็น monster ที่มันจะต้องวิ่งมารุมเรานะ ถ้าเราตีตัวเนี้ยอีกหลายๆตัวมันจะตามมาหาเรา เพราะฉะนั้นปล่อยมันไปก่อน อือฮึอ่ะโอเค เราคงต้องตีเขาโอ้ย ไอตัวนั้นผมโคตรกลัวเลยนะ เพราะว่ามันตีเราจากระยะไกล ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีอาวุธระยะไกล เราจะต้อง โอ้โห ถ้าเราต้องจัดการทีละตัว เฮ้ย ทอง ทุกคน เอาไงดีวะเนี่ยไอตัวนั้นเห็นเราแล้ว ไม่ เรามีโล่ป้องกัน ยิงกันเอง สวยงาม อ่ะ ตอนนี้เรากินป๊อปคอร์นนั่งดูเลยทุกคน <laughs> กินป๊อปคอร์นในโรงหนัง อ่ะ ตอนนี้ซอมบี้ขีดไปแล้ว เราไม่มีธนูอ่ะ ผมไม่อยากลงไปเลย ผมกลัว skele มากเลยทุกคน <laughs> อ่าฮะ ค่อยๆไต่ระดับ อือฮึสวัสดีครับ ฟัน ฟัน ปักไฟด้วย จะได้สว่าง ฟัน ขึ้นมาสิ อ่ะ ลงไปก็ได้มา skele อ่ะ สเกลหาย โอ้นู่นไงเพียบเลยสเกล แมงมุม แมงมุม เขียวๆ เห็นอะไรเขียวๆแวบๆ ข้างหลังมีอะไร โอ้มาละ ไอ้เขียวๆปล่อยมันไปก่อน มันยังไม่เห็นเราใช่ไหม เขียวยัง โอเค ฟัน ฟัน ไอ้ขอ achievement หน่อย Not today thank you กินอาหารแป๊บ โอ้ เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย โหมด hard อ่าฮะ ปักไฟ โอ้ เขียวๆ ขึ้นมา มา ขึ้นมาเขาเห็นเราแล้ว โอ้ย สองตัว เอาทีละตัวนะ เอาทีละตัวนะ โล่เนี่ยป้องกัน 100% แต่ว่าเราจะฆ่าเขาจากดาบของเรา พื้นที่แคบจังเลย ฮึบ โอเค
Okay.
เราจะเอา gunpowder นะ เอ้ย เออ นั่นแหละ ตัวนี้เขาไม่เห็นเราใช่ไหม ทุกคน เขาไม่เห็นเราใช่ไหม เขาไม่เอ้า
Nope.
ฟันเอ้า
Nope. Nope.
เอ้า ฟันไม่ถึง ลงมาสิ ไอ้เหี้ยลงได้ ไม่ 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 จิ้ม โอ้ วิ่งหนีช้าไปหน่อย ช่างมัน ช่างมัน โอเค ปักไฟ วิธีการลงเหมืองนะ เราจะต้องเปิดไอ้นี่ไปด้วย music นี่ไง เอ้ย ไม่ใช่ ซับไตเติล นี่ไง กดดัน กดดัน กด back โอเค นี่ ตรง ขวาล่างเนี่ย ล่างของจอเนี่ย มันจะมีข้อความขึ้นว่า มันคือเสียงตัวอะไรเนี่ย เรากินเสียงนู่นนี่นั่น อะไรเงี้ย ซับไตเติล สำหรับคนแบบว่าหูหนวกนะ แต่เราไม่หูหนวก แต่เราก็จะเปิดนะฮะ <laughs> เพื่อแบบว่ามันดีนะทุกคน จริงๆมันดีมากเลยนะ
Okay.
เราจะได้รู้ไงว่ามันคือเสียงตัวอะไร เรารู้แหละว่าเสียงตัวอะไรอะแต่ว่าจะได้รู้ไงว่ามันมาจากทางไหน เพราะมันจะมีเนี่ยเห็นไหมมันจะมีลูกศรชี้บอกว่า ซ้ายหรือขวาอะไรเงี้ย หัวติด อ้าว หัวติด เราลงตรงไหนวะเนี่ย เอาขุดเหล็กกัน ขุดเหล็ก ขุดเหล็ก อ่าฮะ แป๊บหนึ่งนะ ไม่มีอะไรใช่ไหม เคลียร์ เคลียร์ไหมเอ่ย เหมือนจะเคลียร์ละมั้ง ขออนุญาตไปขุดเหล็กแป๊บหนึ่ง เหล็ก ขุดไป โอเค อันนี้อะไร อ๋อ ตะไคร่ <laughs> ตะไคร่ในถ้ำ ขุด copper ไปด้วยอะ ขุดไป อันนี้มีน้ำ อุดน้ำหน่อย อ้าว อุดน้ำ จริงๆเราไม่ควรอุดนะ เผื่อเราจะได้ไต่น้ำขึ้นมาได้ แต่ว่าช่างมันเถอะ มันหนืด ลงมามีอะไรไหมเอ่ย โอ้โห ลงไปเรื่อยๆเลยว่ะ ไม่อีกเหรอ เสียงตันหรือยังอะ เราจะจมน้ำไหมเนี่ย น่าจะตันแล้วแหละ อือฮึ เหมือนจะไม่ตันว่ะ โหลงไปอีกเหรอ เหมือนผมจะเห็นอะไรบางอย่าง เขากำลังยิงเราอยู่ อ่าฮะ อ่าฮะ แป๊บนึงนะทุกคน เฮ้ยตรงนี้มี cobblestone ทำไมมี cobble ไอ้นี่เหรอ ไอ้เขาเรียกอะไรนะ แป๊บนึงผมมึนอยู่ ฟันไม่โดนแล้วปะโถโอ้ยโอ้ยจะขิดเอ้ยจะกินอาหาร ข้าวก็ได้ กินอาหารแป๊บ มันคือ cobblestone อะ อ๋อมันคือลาวาตกใจ ผมนึกว่าผมเจอไอ้นี่อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ spawn เหรอ spawner อะไรเงี้ย มันคือลาวานี่เอง โอ้ยธนูติดไฟ มันแคบจังเลย ปักไฟ คือต้องเคลียร์เพราะว่า มันจะได้ไม่มีผีเกิดนะมันแถวบ้านเราพอดีแหละ เอา แล้วจะลงไปทำไมล่ะปะโท อาหารก็ยิงน้อยๆอยู่เอ้ยเนื้อซอมบี้นี่จริงๆก็กินได้นะเนี่ย ไม่ อ่ะโอเค ไหน ตันได้ยัง ตันเถอะ สักที นะ ผมไม่ลงละ <laughs> มันแคบแล้วมันลึกเกินไปว่ะ พาให้เสียเวลา อะมืดเลย อ่ะ ขึ้นไปขึ้นนะเพราะว่าอาหารเราไม่มีเราขึ้นก่อน ขึ้นไป เห็นไหมทุกคนว่าเลือดเราไม่ค่อยดีเพราะว่าเรากินอาหารที่มันแบบว่า กระหลงโป้งมากเลยอาหารเราเนี่ย <laughs> อะไรคือกระหลงโป้ง นั่นแหละ แต่มันก็อาหารเราขาดแคลนก็กินไปก่อนนะ ที่มันรีช้าเพราะว่าอาหารเราเป็นแบบนี้ด้วยและอีกอย่างนึงคือผมเล่นโหมด hard ด้วยไง เลือดมันจะรีช้านิดนึง ไม่นิดอะรีช้าเลยแหละ เมื่อกี้อาหารเหลืออยู่อันเดียว โอ้ยชีวิตเนาะ ผมขึ้นไปเอาอาหารก่อนดีกว่ามั้ง ขึ้นไปก็ไม่มีอะไรกินอะ <laughs> ขึ้นไปเอาอาหารซึ่งอาหารก็ไม่มี เอาหัวติด โอ้ยทำเอ้าหัวติด มีเหล็กแถวนี้ที่ผมพลาดไหมมีทอง ทองไม่สามารถใช้ที่ขุดหินได้นะ ต้องใช้ที่ขุดเหล็ก มองระแวง ขุดปึ๊กบล็อกเดียว บล็อกเดียวเอง อุ้ย2บล็อกนี่ไงบอกแล้วให้ขุดบล็อกรอบข้างออกด้วยนะทุกคนเผื่อเราจะได้เจอ นี่มีไหม น่าจะไม่มีแล้วล่ะ โอเค เราจะไปตรงนั้นไหม ไปเอาอาหารก่อนนะ กินอันนี้ อาหารสุดท้าย ปึ๊บ รีเลือดซะ โอ้ไอทองนี่สีน่ากินมากเลยทุกคน <laughs> มันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งทองทอง ไอเหล็กนี่ก็เหมือนเนื้อไก่มากเลยนะทุกคน <laughs> texture มันแบบดูน่ากินมากเลย เฮ้ย มีเหล็กตรงเนี้ย เฮ้ยอยากขุดเหล็กอะ แต่ว่ามืดจังเลย เอ้ย อาหารเราก็ไม่มี เอ๊ะ ไม่มีตัวอะไรมาใช่ไหม ไม่มีตัวอะไรมา ขอขุดเหล็กแป๊บนึงนะ เดี๋ยวค่อยขุดตรงนั้นแล้วกัน มันมืดนะ มันเสี่ยงเกินไป เราอาหารหลอดอาหารเรายังไม่เต็มเลย ไม่มีอะไรกินได้เลยในเนี้ย ในตัวเนี่ย ขึ้นก่อน ขึ้นไปเอาหาอาหารแป๊บหนึ่ง เออร่วง ผมขออนุญาตขึ้นไปข้างบนแป๊บหนึ่งแล้วกัน ทุกคนครับ ผมขึ้นมาแล้วผมมาเปิดกล่องดู คือมันไม่มีอะไรที่มันพอจะกินได้เลย มี มันกินได้แหละตาแมงมุมอะ แต่ผมไม่กินนะ เพราะมันจะติดพิษ ก็ฟักทองเราก็ต้องไป มันกินเลยไม่ได้อะ เนี่ย เห็นไหม มันกินไม่ได้ มันก็ต้องแบบ ต้องเอาไปคราฟเป็นพายฟักทองหรือนู่นนี่นั่นอะไรก่อนอะ เหล็กก็กินไม่ได้ <laughs> มันไม่มีอะไรกินได้เลย แล้วดูดิ เลือดผมยังไม่เต็ม อ่ะ ไม่ใช่เลือด ไม่ใช่เลือด มันคือเนี่ย เห็นไหม อาหารก็ยัง หลอดอาหารก็ยังไม่เต็มเลย แอปเปิลก็หมดแล้วอ่ะ เนี่ย ก็เหลือแค่พวกนี้แหละที่กินได้อ่ะ ก็คือแบบ มันก็ต้องฟาร์มปลูกต่อเนี่ย เห็นไหม เนี่ย มีบีรูเนี่ย อ่ะ กินได้ ก็ขึ้นมานิดนึง เห็นไหม คือมันไม่มีอะไรที่มันจะพอกินได้เลย อาหารเราน้อยมากทุกคน ผมยังไม่กลับลงไปแล้วกันนะ ผมขออนุญาตฟาร์มอาหารให้มันแบบให้ได้เยอะๆก่อนแล้วกัน แล้วเราค่อยผจญภัยเนาะ ก็แบบอาหารเรามีน้อยอ่ะ ผมก็ต้องขอฟาร์มพวกนี้กัน ไอ้พวกนี้คือมันต้อง AFK ไง ซึ่งการ AFK ผมก็ต้องแบบปลูกทิ้งไว้ แล้วผมก็ไปยืนเฉยๆในบ้าน หรือหลบที่ไหนก็ได้สักที่หนึ่งที่มันอยู่ใกล้ๆอ่ะ ให้มัน generate แล้ว อยู่เฉยๆอะไรเงี้ย
Okay.
ผมก็เปิดคอมทิ้งไว้ แล้วผมก็ไปทำนู่นนี่นั่น เพื่อจะได้ ผมก็แบบเปิดคอมทิ้งไว้ AFK ไว้อะ เพื่อที่ให้แบบพวกพืชอะไรมันโตเงี้ย ผมคงไม่มาอัดรอหรอกนะ
Nope.
<laughs> โอเค ผมจะรอทำในเบื้องหลังแล้วกัน ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ คลิปหน้าค่อยมาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ให้ผมด้วยนะครับ บุยบุย